ขออนุญาตแนะนำครับท่านผู้ชมครับนี่คือพลตรีบุญยฤทธิ์วิสมลครับผม
สวัสดีครับ
ซึ่งวันนี้ขณะนี้เรากำลังพูดคุยกันเรื่องของนโยบายนะครับของทางททบ5ในการที่จะเรียกว่าปรับผ่านไปสู่ Digital tv และบทบาทและหน้าที่เกี่ยวกับการวางแผนนโยบายในการปรับผ่านเปลี่ยนผ่านในครั้งนี้ครับผม
สำหรับในลำดับแรกนะครับในการออกอากาศในโทรทัศน์ ภาคพื้นระบบดิจิทัล
ครับ
นะสำหรับสถานีโทรทัศน์นี่จะมีอยู่ด้วยกัน3ประเภท นะครับอันหนึ่งก็คือเป็นบริการสาธารณะอันที่2ก็คือประเภทธุรกิจ
ครับผม
และอันที่3ก็คือบริการชุมชน
ครับผม
ในอนาคตช่อง5เราเนี่ยจะปรับเป็นบริการสาธารณะ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วมีอยู่ประมาณ48ช่อง
จริงๆแล้วบทบาทของททบ5เองเนี่ยอย่างพวกเราทุกๆคนจะเข้าใจว่าเป็นสถานีในการออกอากาศแต่จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยหรือการเปลี่ยนผ่านนี้เนี่ย ท่านยังดูแลในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ network อีกด้วย ซึ่ง network นั้นให้เรานึกภาพนี้จะหมายถึงเสาส่งสัญญาณหรืออะไรครับ
อ๋อจริงๆมันเป็นลักษณะของการรวบรวมสัญญาณยังไม่ใช่เสานะครับแต่ละสถานีทำคอนเทนต์หรือเนื้อหามาแล้วจะส่งมาให้ตัวโครงข่ายหรือ network
ฮะ ฮะ
มีหน้าที่ที่ปรุงสัญญาณหรือรวบรวมสัญญาณมาบีบอัดทั้งหมด
ครับ
นะครับแล้วก็ค่อยส่งไปสู่เสาออกอากาศที่เราวางแผนไว้เนี่ย เราจะทำให้เสร็จให้ได้ใน2ปีนะครับแต่นี้ก็อยู่ในกรอบที่กสทช.เคยพูดไว้เหมือนกัน
ครับ
เดิมจาก4ปีเราพยายามทำให้ได้ใน2ปี
ครับผม
นะครับ
เรื่องของคุณภาพที่เรากำลังเลือกอยู่ตอนนี้และนวัตกรรมที่ทางททบ5ได้ตัดสินใจแล้วเนี่ยแน่นอนตอนนี้คงจะมี direction เรียบร้อยแล้วครับมีทิศทางเรียบร้อยแล้ว
มีครับ
ตัดสินใจอะไรบ้างครับเราเลือกมาตรฐานไหนบ้างแล้วคนไทยจะได้รับประโยชน์ยังไงบ้างฮะ
เอาทางด้านผู้ชมก่อนละกันทางด้านผู้ชมที่เห็นชัดที่สุดก็คือภาพของทีวีดิจิตอลเนี่ยจะชัดกว่าทีวีธรรมดาที่เราดูอยู่ทุกวันนี้
โอเค ครับ ครับผม
เพราะว่าลักษณะของการปรุงสัญญาณมันแตกต่างกันไป
ครับนอกเหนือจากในมุมของผู้รับแล้วในมุมของผู้ปฏิบัตินั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ใน การลงทุน มันต้องค่อยๆขยายพื้นที่ไปในอนาคตทีวีเราเนี่ยนะครับเราจะทำให้ครอบคลุมประชากรประชาชนสามารถรับชมของเราได้แต่ที่สำคัญคือประชาชนต้องมีอุปกรณ์ที่มารองรับ
ครับ
นอกจากทีวีรุ่นใหม่ที่จะออกมาเป็นทีวีที่เป็น Digital tv รุ่นเก่ายังใช้ได้อยู่
ครับ
นะครับโดยที่ทางกสทช.นะครับมี
ครับ
นโยบายที่จะสนับสนุนของการเปลี่ยนผ่านนี้ จะเอาเงินส่วนหนึ่งนะครับมาทำเป็นคูปองเพื่อให้ทุกครัวเรือนไปแลก set top box นะครับมาเชื่อมต่อกับทีวีเดิมเราเชื่อว่าเรามีความพร้อมที่จะออกอากาศจริงๆได้
ครับ
ภายในปีนี้และเราตั้งเป้าไว้ที่วันสำคัญวันหนึ่งนะครับก็คือวันที่5ธันวาเราคิดว่าเราจะออกในเขตกรุงเทพและก็ปริมณฑลนี้ต้นปีหน้าน่าจะประมาณเมษา
ครับ
จะเป็นหัวเมืองใหญ่ทั้งหลายแหล่ก็จะเริ่มดูได้
โอเคครับ ได้อ๋อ
นั่นคือเราขยายเครือข่ายไป
ขยายเครือข่ายไปงั้น
คูปองก็ต้องตามไปให้ set top box ก็ไปวาง
โอเคอ๋อโอเค
เพราะว่าที่เราดูทั้งหมดนี้จริงๆแล้วมันมีความสัมพันธ์ กับช่อง5อยู่ส่วนหนึ่ง
ครับผม
ก็ขออนุญาตเล่านิดหนึ่งกันแล้วกันเพราะว่าที่เรา ดูแลอยู่จริงๆ เราไม่ได้มุ่งเน้นไปในเชิงธุรกิจในการทำงานของเรา
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราถึงผันตัวมาตามกฎหมายก็คือไปเป็นทีวีบริการสาธารณะเพื่อความมั่นคงนะในความมั่นคงของเราเราหมายความว่าเราจะพยายามดูแลการออกอากาศในระบบโทรทัศน์นี้นะครับอย่างมีคุณภาพ
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดแต่ว่าที่สำคัญก็คือเราเตรียมพร้อมไว้ในยามที่ประเทศเราไม่ปกติ
ครับ
ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่ถ้าถามผมมาลึกๆช่อง 5 เป็นสถานีที่เรามีการทำงานร่วมกันระหว่าง เจ้าหน้าที่ที่เป็นพลเรือนและทหารสิ่งหนึ่งที่ผมมองเห็นความแตกต่างของเคเบิลทีวีกับ
Satellite
Satellite และก็ Terrestrial ก็คือความเสถียรของสัญญาณอันนึงก็คือเราออกอากาศโดยการแพร่คลื่นขนานไปกับผิวโลกนะแต่ถ้าเป็น Satellite ถ้าติดสภาพอากาศเมฆหนาๆดูไม่ได้แล้วเช่นเดียวกันถ้าเป็นเคเบิล เราบอกว่ามันดูเสถียรเพราะมันเป็นทางสาย มันก็มีโอกาสขาดได้นะทางขาดไปจุดหนึ่งแล้วหายไปพื้นที่หนึ่ง
อืม ครับ เรื่องความพร้อมของ Digital tv ที่สามารถดูได้ทุกบ้านนั้นทำให้เราเกิดความมั่นใจได้อย่างยิ่งว่าคำว่า Digital tv นั้นไม่ไกลเกินเอื้อมใน 2 ปีนี้นั้นพี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทยนั้นจะได้มีโอกาสสัมผัสได้อย่างแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านมากนะครับที่มาให้ความกระจ่างกับเราในวันนี้นะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
และผมจะมาติดตามความเคลื่อนไหวนะครับพัฒนาทางด้านโครงข่ายในการเปลี่ยนผ่านของทางททบ5อย่างต่อเนื่องในรายการ Cyber City ของเราต่อไปครับผม